โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับไอยาว Channel นะครับผม โอเค วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำ quest Playback Memory นะครับ เพื่อสามารถทำ Daily Quest Laboratory Memory และก็ Research Room Memory นะครับผม ซึ่งจะได้ EXP เป็นจำนวนมากเลยนะครับ โอเค ก็ quest นี้จะต้องผ่าน quest Atnad Excavation Group ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมาทำ quest Playback Memory นะครับผม ก็คือ quest เปิดเมือง Velocity นะครับ อันดับแรกให้เพื่อนๆคุยกับ Atnad นะครับ แล้วก็คุยตามที่ผมคุยเลย
Everything changes.
อย่าลืมนะครับ เราต้องคุย 2 ครั้งนะครับ เพื่อจะได้รับ quest โอเค คุยไปเลย เมื่อเพื่อนๆคุยเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเดินขึ้นมา map ข้างบนนะครับ โอเค เดินขึ้นมาเลย ก็ระวัง monster นิดนึงนะครับ ก็ถ้าโดนรุมก็เจ็บได้นะครับผม โอเค ตรงขึ้นมา warp ทางข้างบนนะครับ เมื่อเรามาถึงแล้ว ให้เพื่อนๆคุยกับ NPC นะครับ โอเค คุยเลย หลังจากนั้นเมื่อเพื่อนๆคุยเสร็จแล้ว ให้เพื่อนๆเดินขึ้นมา warp นะครับ เราก็จะสามารถขึ้น warp มานี่ได้นะครับผม โอเค เมื่อเพื่อนๆขึ้นมาแล้ว NPC จะให้เราหา Memory Record นะครับ หาจากตรงไหน ให้เราเดินขึ้นมาทางซ้ายนะครับ จะมีกล่องที่เป็นรูปแสงอะครับ กระพริบกระพริบนี่ครับ กล่องแบบนี้นะครับ ให้เรารีบคุยนะครับ เราสามารถคุยกันพร้อมกัน 2 จอได้นะครับ จากนั้นให้เราเปิดครับ แล้วเราก็จะได้ Memory Record มานะครับ เมื่อได้ Memory Record แล้วให้เรากลับมาคุยกับแอดนาดอีกรอบนะครับ โอเคครับ คุยกันไปเรื่อยๆแล้วครับ คุยไปเรื่อยๆเลย กด Enter รัวๆครับ โอเค กดคุยไป แล้วทีนี้เขาจะให้เราไปหากัปตันนะครับ ที่อยู่อีเดนชั้น 2 โอเค เราก็มาขึ้นไปชั้น 2 เลยครับ ห้องแรกฝั่งซ้ายนะครับผม เดินขึ้นมาเลย ตามผมมาครับเขาเข้า warp ไป เมื่อเข้า warp ไปแล้วจะเจอ NPC อยู่ตัวหนึ่งครับ ให้เราคุยครับ คุยแล้วก็กด Enter ครับ โอเค แล้วให้ใส่คำว่า Record Player โอเคครับ ก็ให้เพื่อนๆคุยอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเค แล้วพอคุยเสร็จเขาจะให้ quest เรามานะครับ กัปตันเขาจะให้เราไปหา Record Memory อีก 5 อันนะครับ ซึ่งไปทางข้างบน map ของเวรุสเหมือนเดิมครับผม ให้ไปกดตรงที่เป็นแสงออกมานะครับผม เหมือนครั้งแรกเลย แต่เราต้องใช้จำนวน 5 ชิ้นนะครับผม นี่ครับกองแสงแบบนี้นะครับ ใช้จำนวน 5 ชิ้นนะครับ กดตามเลย เมื่อเพื่อนๆรวบรวม Record Memory Record ได้ 5 ชิ้นแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกลับมาคุยกับกัปตันอเควียนนะครับ ที่อยู่เมืองเวรุสอยู่แถวๆข้างล่างเลยนะครับผม โอเคตามมาเลย หลังจากนั้นให้เพื่อนๆคุยที่แผ่นเล่นเสียงนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับผม เมื่อไอ้เครื่องเล่น Memory Record มันเล่นเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้เพื่อนๆคุยกับกัปตันออเควียนอีกรอบนะครับ โอเค หลังจากนั้นให้เพื่อนๆคุยขึ้นมาคุยกับแอดนาดที่อยู่ข้างบนนะครับ โอเค กด Enter ไปเรื่อยๆเลย ทีนี้ให้เพื่อนๆเดินขึ้นมา map ข้างบนนะครับ มาทางวาร์ปซ้ายบนนะครับผม เป็นวาร์ปเป็น map ที่เราสามารถเข้าไปยัง Central Lab ได้ครับผม โอเค เมื่อเพื่อนๆมาตรงกลาง map แล้วนะครับ อยู่ตรงระหว่างเลข4กับเลข5ให้เพื่อนๆคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ แล้วเลือกหัวข้อว่านั่นแหละนะครับผม แล้วเพื่อนๆก็จะเข้ามายัง lab นะครับ เมื่อเข้ามา lab แล้วให้เพื่อนๆเดินตรงเข้าไปเลยครับ ห้องตรงกลาง แล้วพอมาถึงห้องที่เป็นกลมๆนะครับ มีเอกสารมีอะไรอยู่ให้เพื่อนๆหาที่มันเป็นแสงวิบวับวิบวับอะครับ ให้เพื่อนกดนะครับผม กดแล้วเลือกหัวข้อว่าลองดูข้างใต้ พอกดเสร็จแล้วเราจะได้ Laboratory Memory Record นะครับ ให้หาจำนวน 5 ชิ้นนะครับผม โอเค เมื่อได้ครบแล้วให้เพื่อนๆกลับมายังเมืองเวรุสนะครับ กลับมาคุยกับกัปตันออเควียนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เมื่อคุยเสร็จแล้วให้เพื่อนๆคุยกับเครื่องเล่น Record Memory นะครับ ทีนี้เขาจะให้ Record Fragment มา1อันนะครับ และก็คุยกับกัปตันอเควียนอีกรอบนะครับ เขาก็จะให้ EXP ส่วนหนึ่งนะครับผม โอเค ชิ้นส่วนของ Memory Record ที่พบในห้องวิจัยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นไอเทมเริ่ม quest ใด quest หนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเค ทีนี้เราก็จะสามารถทำ Quest Laboratory Memory แล้วก็ Research Room Memory ได้แล้วนะครับผม เป็นยังไงถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ก็ขออภัยนะครับ ถ้ามีการพูดตะกุกตะกัก ก็ขออภัยณที่นี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณครับ